สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมมาตามตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะอยู่ที่วัดสิริธรรมารามนะครับ บ้านพรสวรรค์นะครับ เป็นวัดของหลวงปู่เงินแสนนะครับเนาะ วันนี้แอดมินก็จะเดินทางมาเอาตัวเลขโชคลาภเพราะว่า ปู่ผาขาวเพิ่นบอกว่า ในวันวันพุธนะครับ ทุกวันพุธวันศุกร์นะครับเพิ่นจะมีงาน ขอขมากรรมนะครับ เพิ่นจะจุดธูป เลขธูปส่วนมากเพิ่นก็เขามาตลอดเพิ่นบอกนะครับแอดมินก็เลยสนใจกับได้เดินทางมานะครับ ตามที่ปู่ผาขาวเพิ่นบอกนะครับเนาะ วันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมรอลุ้นไปนำกันเด้อครับ เด้อว่าเพิ่นจะจุดได้ตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรอลุ้นรอติดตามนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อตัวเลขธูปอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ
อืม
โอ้สวัสดีครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังใช้งานเพิ่นแสดงเพิ่นก็เลย
ว่าผู้ว่าได้เฮ็ดหยังบ่
ไอ
ตัดกรรม
แต่งตัดกรรมเลยค่ะ
ตัดกรรมก็เข้ามานี่แหละอ๋อนี่
เลขนี่บอก เอายังไงว่าฉันก็จะเอาก็จะเอายังไงมันมัน
มีของมาครบอยู่บ่ นะมาดูเบิ่ง มีพวกมันไล่ปลาดุกบ่ เออด้วยกัน มีกรรมอยู่กรรมยังกรรมคู่ครองบ่คือกรรม กรรมแม่
เป็นยังก็สวดเป็นสวดตาย
ครับ
มาดูดวงน้ำเพิ่นสะกอนหรือเฮาก็จังไม่เฮ็ดจังซี่นะ
ครับ
เอายังไงว่าเฮาเกิดบ่สบายน้ำต้นน้ำโตเฮาเฮาเป็นหาเฮางุนงินเฮา มันก็ผิดสังเกตอยู่น้ำต้นน้ำโตเฮาก็เลยมาดูดวงดูหยังน้ำเพิ่น
ครับ
ก็ ดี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 
ดีอยู่ได้มาเห็นน้ำเพิ่นแต่แต่คนนั้นเฒ่าปานนี้
อ๋อดีอยู่แม่นบ่ครับ
จ้าก็หาก็ได้มา
ก็ดีขึ้นบ่ครับ
ดีเลย
แน่เลย
ก็บ่ว่าจะดีขึ้นแล้วถึกเลขถึกเบอร์ก็
แม่ขอว่าคนว่ามี
อ๋อถึกเบอร์ถึกเลขถึกเบอร์พร้อม
ใครอยู่แล้วจ้าวางสะดวก
มีโชคลาภพร้อมเนาะ
จ้า เพราะว่าเคยมากับศรัทธาเพิ่นอยู่
ครับ
วางสลดเคยมาเฮ็ด
ครับ
เออ
เอายังไงมาผู้ใดก็เพิ่นถึงเพิ่นอยากมาดูดวงนู่นยังคือมาดูน้ำเพิ่นแต่เพิ่นทวงว่าจังซั่นจังซี่เฮาก็เฮ็ดแล้วมันก็สบายใจแล้วก็ดีไป
เออสบายใจ
ครับ
วางซั่น
เออ
มีโชคลาภให้พร้อมบ่ครับ
จ้า
นี่เออทีนี้ก็ผู้มันเป็นนั่นแหละผู้คนตัดการกับเวทนั่นแหละ
ห่วย
ครับ
เออ
เพราะว่ามาดูบางอย่างนะเพิ่นก็ว่าข่อยบ่มีดวงมีกรรมข่อยขี่รถรถข่อยเด้ขี่มามอเตอร์ไซค์นี่
ปลามีอยู่นั่น เดี๋ยว
ครับ
มันก็ออกตรงๆเลยหกเลขที่เลขมันบ่ล่ะ
เดี๋ยว
ครับ
เก้าสามห้าทะเบียนรถคันขี่มา
ห่อท้องให้มาให้ก็ได้
เก้าสามห้าเลยบ่ครับ
เออแต่ว่าหากบ่ได้ซื้อเพราะว่าเพิ่นว่าข่อยบ่มีดวง
อืมครับ ครับ ครับ
ก็เลยบ่ได้สนใจก็บ่ได้พันได้หยัง
จริงๆเพิ่นบอกถืออยู่
ก็สิแม่นตัวเนาะ
<laughs> สามตัวตรงๆครับเนาะ
น้ำเหลืองๆแม่ตุ้มหมอก็เอามาให้ไหม
คือแรกค่ะ
เออเกลือแร่
หยุดยังค่ะหยุดทายไปค่ะ
หยุดแล้วหยุดแล้วแต่ว่าเราเพี้ย หยุดแล้วหยุดแต่เช้าก็แต่เช้ามันไหนก็ทายเพี้ยเดียวกันตัว
เห็นไหม เห็นว่าแม่นมือนี่ว่า นั่นจนนมปูเนาะ
เออ
ว่าหนูที่กรรม
โอ้มือยากที่มันเป็นนะครับ นี่แหละครับผู้แม่น
ผู้แม่นเขาลอง
คืออยากข้าวต้มปลา เลยให้โยมไปซื้อมาซื้อมาสัน สันไป ท้องจนคึกคักคึกคักโมเมนต์แม่ลูกสิ้นเสียมั้งนี่ว่า ย่ำมือแรงกันแล้วหาโมงกลัว
ขึ้นเสียวะ
ถ่าย
งานครับ
ถ่ายเลย
ขึ้นพอดี
เที่ยวถ่ายจน หลานมานอนเป็นมูล จนมันถาม ไปบิณฑบาตไปพากันไปบิณฑบาตได้หรอครับ
ฉันฉันชานะครับชาเขียวครับ
งานเดียว
ถ้าจีนถ้าจีนแต่ออกเกือบไปที่น้ำตาลค่ะ
นะปู
ซ่องนั่นใส่ในจานผ่าไต
เขียนให้ชัดๆเด้อปู่เอ้ย เพื่อลูกหลานมีโชคมีลาภจะได้มารวมทำบุญนำ อ่ะชัดแล้วตัวแรก
แม่น จ้า ฮะขอมานั่งหน่อย อ่ะกราบสามครั้ง
ยังคุ้มลูกน้องคุ้มลูกน้องปลูกมัน
อ่ะโยมเอา เอาปลาไป จับสองมือว่างไว้ตั้งนานนะ
เดี๋ยวมึงแรกยังมาหาเลย
อ่ะว่าตามจับจับได้จับป่าได้จับสองมือได้ ว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า เราซื้อนามสกุลเจ้าของ ขอปล่อยท่านทั้งหลาย ให้เป็นอิสระภาพ ข้าพเจ้า ได้ให้ความช่วยเหลือพวกท่าน ได้พ้นจากความทุกข์เดือดร้อน พ้นจากการถูกเขาประหาร ขอบุญกุศลส่วนนี้ จงมาช่วยผลักดัน ให้ตัวข้าพเจ้า ได้พบแต่ความสุขความเจริญ ทำมาค้าขาย หน้าที่การงาน ขอให้เจริญรุ่งเรือง ราบรื่น สมหวัง ทุกประการเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตนัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกาย สุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด คัจเฉวะ โหตวัง ตะระมา นะรูโป มาตัง อามิตา ปุณะ อัคคะเหสุง ทุกโขหิ ลุทโธหิ ปุมา สมาคโม อัสสะนัง โพชปุตตานัง คัจฉา นมนบนบขึ้นมา อธิษฐานเอาสิ่งใดเฮาอยากได้สิ่งใดเฮาบ่สมหวังอธิษฐานเอา อธิษฐานแล้วก็ตอนนี้จะบอกวิธีปล่อย โยมสิได้ลงไปหนองเนาะ ไปเนี้ยไปทางนี้แต่มันจะมีทางไปอยู่ละไปไปปล่อยทุกพุทธหนองทางใต้อยู่นะมีน้ำทางใต้ใต้หมู่เลย ไปปุ๊บนี่พอไปหอดหนองปั๊บโยมก็ว่างว่างลงไว้แล้วบอกเขาเอาบาดที่นี่ ข้าพเจ้าชื่อนี่นามสกุลนี่ที่ปล่อยให้ท่านเป็นอิสระ ไปรักษาเนื้อรักษาตัวเจ้าของเอา เอาเวรเอากรรมไปให้หมดให้เสียงอย่าอยู่ให้เหลือหลอ เฮ็ดอีหยังให้เจริญรุ่งเรืองราบรื่นสมหวัง ให้ผู้ขาลำลำเรื่อยๆ ปล่อยเลย สันเห็นปลาตายโยมจะท่วง บ่ต้องท่วงเลยแต่ท่วงโยมได้ไปหามาปล่อยใหม่เลย บ่ต้องท่วงเลยคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติเกิดมันก็มีตาย มันเป็นเรื่องธรรมชาติปล่อยเลย เราขึ้นมาเลยนะ มีทางอยู่ดอกแต่ว่าเป็นทางน้อยๆนะ ส่วนส่วนมีผู้งานร่วมผลมันมัน
ไปเห็นอยู่จ้ะแล้วก็แวะไปทางลงไปทางไกล มีหนทางเพิ่นไปอยู่จ้ะหักโค้ง
ย่ำสวน
กลับมาพอดีแหละหมด ถามมันบ่แตก คือบ่แตก
ยายฮู้จักบ่ล่ะว่า
จักถามข้าวอยู่ซุ่ม คุยวันก็มาอยู่หัน
ปี
ยังเนาะวะ ใช่บ่แตกดอกตอนนี้
เขียนให้ชัดๆเลยเด้อป่วย
เนี่ยเนี่ย
วันวันพุธมาโดดหาจุงหมูไปได้
อืม
มาอยู่นี่สี่ปีก็จะถูกมาตลอดเลย
ครับ
สี่ปี น้อยที่สุด พระเจ้าซัดไปซัดมาอยู่ขนาดเอ๊ะเลย
ครับ มันถือกันตลอดแมันบอกครับปู
อ่า เอ๊ะตลอด
ตัวนี้บ่แน่นอนเลย
งานเมื่อกี้ว่ามันมันที่เขาสาม
ตัวนี้มันแน่นอนเนาะ
งามเขาดีได้หมดเมื่อกี้
นี่แต่ว่าคือจังสี่เนี่ย
ครับ
เขาที่หรอกว่าท่าน
ก็ง่ายๆหันมันบ่แน่นอนกัน
ไปซื้อแค่สามตัว
เขา
มันบ่
มันสัตว์
สามหาตรง
บ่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 ทันใหม่หมดซื่อๆครับ
เออมันออกสามห้า
ๆเอาสองตัว
สี่
ศูนย์สามห้า
ครับ
คือสามห้าตรงเคียงที่รีกันนะ เอาตรงๆเลยสามห้าบ่ได้กลับอย่างละ
บุญบ่มีมันก็บ่ได้คือว่าล่ะว่า
ซื้อบ่กลับพร้อมเด้ ซื้อบ่ได้กลับพร้อมนะสามห้าเมื่อ
ครับ
ซื้อแค่สามตัว
กี้นี่
ผมก็บ่มีบุญดอกคนก็บอกบอก มันก็เป็นเด็กอ่านบอก เป็นเด็กอ่านอยู่บ้านผมเนี่ยมองอื่นเขาบ่อ่านผมก็งงคือกันเนาะ
เออ เลขเลขของ
มองเพื่อนบ้านนะ
มองอื่นบ่อ่านไหม
ของอย่างเนาะของ ฟองเบียร์
หกสี่
ครับ
ฟองเบียร์ แม่น้ำหนึ่งบ่ถือ ถือฟองเบียร์ฟองเบียร์ถือสองงวดสามงวดเลยเด้
มันเป็นเด็กสี่ป่ะครับนะ
แม่นครับ
สี่
หกสี่
หกสี่ เอาเก็ตอยู่ไทยบ่
ศูนย์ ศูนย์อยู่ท้าย
ยักแล้วอันขึ้นมากัน
เพราะว่ามันสิมีแค่สองตัวครับ
ตัวก็ดีซื้อตัว ใครออกได้ตัวนี้
ชัดที่เนี่ยปูเนาะ
อืม
ชัดที่ได้หนึ่งเนาะ
ชัดดีเด้
น่าจะชัด
หกสี่
เพราะเบิ่งมันมันบ่บ่คืออันแรก อันแรกมัน
มีมีมีสองตัว
อันแรก
เบิ่งบ่เป็นตาชัด
มีสองตัวแต่ว่าขั้นตัวที่สามจะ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 บ่เต็ม
มันแตก
สูตรปูมีหกสี่เนี่ยเนาะครับเนาะ มีบ่
บ่
มันมันมีอยู่บ่
ผมว่ามีอยู่เด้
มีมี
ครับ
มีบ่ครับบ่มีเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแมนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันก็จำบ่ได้
ครับผมต้องไปเบิ่งใหม่ผมจดไปอยู่
บ่มีนะ
แต่ว่านี่หันบ่ซื้อออกกันเด้
มีมีมีศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ครับ
เอามาบ่ซื้อนะเห็นว่า
บ่ครับ
ครับ
ซื้อบ่ซื้อไว้กันสามห้า ที่บ่ซื้อมาจิ้มว่าไปแหละ
จำ จำบ่ได้
ตัวหนึ่ง
เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็บ่ได้ใส่ใจเด้แต่ว่างวดนี้เนี่ย มันตรงเทิงเลขสูตรตรงเทิงเลขฝัน
ครับ
ตัวมาคือตัวเลขฝันนั่นน่ะ เหลืออยู่สองคูณนึงเด้
ครับ
ลักลักร้อยบ่ค่อยแม่นบ่ครับปู่
มันยังอีก
ดังลักร้อยก็โดนโดน โดนโดนเข่าตรงตรง ลักร้อยบ่ค่อยเท่าใดเด้
อย่างเนาะมันหนึ่งวะเนี่ย
หนึ่งกับปู หนึ่งบ่
นี่ว่านี่แหละสงสัยอยู่เนี่ย
หกสี่หนึ่งบ่
เออหกสี่หนึ่งเขา
โอ้งามเลย
เขาคิดว่า
ฉันหกสี่หนึ่งงาม
เอ้ย
นี่เขาล็อกดูแล้วครับเขาหนึ่งสี่ครับ
เก้าหนึ่งสี่ <laughs> เรียกพวกเก้าหนึ่งสี่
สี่สี่หนึ่งงามเด้
ครับ
มันก็เคยออกกลับเด้
อ่า อ่า
ผู้นี้อยากจุดจุดได้ดีอยู่ครับ
อ่า
ผู้นี้อยากจุดเข้าอยู่ครับ
เป็นแฟนบ่ครับ
ครับ
อ๋อ มันเคยมีโชคลาภกับการจุดธูปเนาะแม่นอยู่
แม่เบิ่งเราบ่มีแป๋วมีแม่งเลย
อ่า
ป่าเห็นบ่ป่าจุดครั้งแรกก็มีตัวเลขเลย
เนี่ย
เฮ็ดเฮ็ดจังไดเนาะจังได้เตรียมของมาเฮ็ดกรรม
ไม่โชคป่าเลย
อัน
บ่ได้เบิ่งดวง
คุยกับเจ๊ตังนะครับ เจ๊ตังเพิ่นก็ซื้อมาครับ
โอ้
ก็เลยเตรียมมา
แต่ว่ามันมันสิรู้จักอยู่ในในตัวเจ้าของเนี่ย
ครับ
มันมันสิเข้า
เพิ่น
มีเส้นมีเส้น
แน่อยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะเนาะ
แม่น
ฉันบ่มีเส้นบ่มาพ้อหลวงปู่หรอก
ครับเพิ่นดึงมาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นคนมีเส้นส่วนมากมีเส้นทั้งหมดมาหาเลย
หกสี่หนึ่ง
เพราะเพราะว่าคน
ปูหกสี่หนึ่ง
หกทีหนึ่ง
ของปูเก้าสี่หนึ่งเนาะ
ก็ก็มักเยอะ อืม ซื้อกลับนั้นมันก็เคยออกกลับอยู่
ครับ ส่วนคำนวณปูเก้าสี่หนึ่ง
เก่าเก่าเป็นเลขหก
แต่ว่าอย่าเอียงนะ พวกอย่าเอียงเรียแตกเด้อ
มันเป็นตัวเดียวกันหกกับเก่า
พอแต่ว่าเอียงบ่เตะบ่เอียงบ่แตกบ่เป็นหยัง
เอาใส่ปัญญาเอา
ครับ
อยู่นี่ละ
อยู่ในนี่อะปู
ใส่ปัญญาเอา
อยู่ในนี้เนาะปูเนาะ
แมนอยู่ได้
แต่ว่าก็หนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันเนาะ
แมนแมนหนึ่งกับเจ็ดเป็นตัวเดียวกัน
หนึ่งกับเจ็ดนี่ละหนึ่งใน
อันนั้นผมเห็นนี่ผมก็ซื้อตัวนี้แล้วอันหกหกสี่หนึ่งแบบนี้
ครับ
ถือก็ถือ
ซื้อตรงๆเลย
ซื้อตรงเลยบ่ถือแล้วแล้วไป
เข้าตรงๆแม่นบ่ครับ
อันมัน
เออมันเข้าตรงได้ส่วนมาก
มันไปซื้อย่ำ
วันที่สองออกวันที่ห้าเนาะครับ
อืม
แต่ว่าผม
อ่าผู้จุดเห็นเป็นตัวไหนครับ
นี่นี่โครงการที่จะรื้อออกไปแล้วนะครับคันเฮารื้อเฮาก็เสียเงินมาครับ
หกสี่หนึ่งค่ะ
หกสี่หนึ่งเนาะครับเนาะ
อันนี้ธรรมชาติ
ค่ะ
ชัดเจนวะ
เลือกให้เฮาก็ได้ประกันนะครับ
ชัดเจน
ชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ
เพิ่นฮู้ฮอดขนาดนั้นเลยครับ
อายุเกิดนะคะเอ้ย อายุครบ
แต่ว่าผมแปลกอย่างหนึงนะครับ
สี่สิบหกปีพอดี
โอ้
สงสัย
ใหญ่ก็อายุสี่สิบหกพอดี
ค่ะ
เพิ่น
ครับครับ
เดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมสำหรับเลขธูปที่วัดปูเงินแสนว่า
จุดธูปก็ได้หกสี่หนึ่ง
ปู่ผ้าขาวนะครับ เพิ่นก็ได้ตัวเลขธูปเป็นเลขหกสี่หนึ่งเด้อครับ เด้อเลขธูปที่มี ญาติโยมนะครับ มีญาติธรรมนะครับ มาทำพิธีกรรมมื้อนี้ครับก็ได้จุดเลขได้เป็นตัวเลข หกสี่หนึ่งนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันไม่เด้อครับเด้อ บุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ